Hello，大家好，我叫方世杰，现在你们看 Harvest Moon Back to Nature สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้ว อากง พี ซี พี นะครับ ทาง PCP Channal วันนี้เราจะมาเล่นเกม Harvest Moon ของ Ps1 นี่เองนะครับผม แหมเกมนี้คิดถึงมาก เล่นตั้งแต่สมัยเด็กๆนะครับผม ถ้าใครอายุประมาณสัก สิบเก้า ถึง สามสิบ ปีเนี่ย น่าจะยังจำเกมนี้ได้ดี เอาเป็นว่าไม่พูดไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ เรามาเริ่มกันเลย New Game อันนี้คือนายกนะฮะ เขาจะถามนะ ว่าเราชื่ออะไร คือผมต้องบอกก่อนนะ ภาคนี้เป็นภาคอังกฤษอะ แล้วผมภาษาอังกฤษก็ไม่ค่อยแข็งแรง เอาเป็นว่าผมจะพอแปลเท่าที่แปลได้แล้วกันนะ จะพออ่านให้ฟัง ผมชื่อ แน่นอนครับ อากงครับ เอ้ย ไม่ใช่ เค โอ เอ็น จี เนาะ โอเค อากง อ๋อ คุณเกิดเมื่อไหร่ ขอเป็นฤดูหนาวแล้วกันนะครับ เพราะว่า <laughs> ขอเวลาตีซีกับเพื่อนในเมืองหน่อย เราจะได้ของขวัญวันเกิดนะครับ ฟาร์มชื่ออะไร แน่นอนครับ พี ซี พี ครับ หมาของคุณชื่ออะไร ขอตั้งชื่อเป็น โทนี่แล้วกันครับ โทนี่จาครับ ในเมื่อเรียบร้อยแล้วก็ยืนยันข้อมูลไปเลย อ่า นี่เจ้าโทนี่นี่เอง โทนี่นี่ ผีเสื้อมันตอมด้านขวา มันเกาด้านซ้าย นี่คือฟาร์มของเรานะครับ มานายก นายกก็จะมาเล่าเรื่องราวนะครับ สมัยก่อน ตอนที่เรายังเป็นเด็ก เรายังเคยมาเล่นที่นี่ อันนี้คือฟาร์มของปู่เรานะครับ ที่ไม่ได้ใช้งานมานานแล้ว วัชพืชขึ้นเต็มเลย เรามาเท้าความเรื่องอดีตกัน เกมนี้นี่เป็นเกมแห่งความทรงจำสมัยเด็กเลยนะเนี่ย คือไม่ต้องถามเลยครับว่าผมจำเนื้อเรื่องได้หมดหรือเปล่า ทุกอย่างมันอยู่ในหัว นี่ แต่ว่าก็ยอมรับนะว่ารายละเอียดเล็กๆน้อยๆบางครั้งก็ลืมไปบ้าง แต่จะพยายามเล่นเท่าที่จำได้นะครับ นี่คือตอนเราสมัยยังเด็กนะเนี่ย ตัวเล็กหัวโต นั่นหมาเหรอ หมาหรือหมูฮะ อ๋อ สวัสดีหลานชาย อ๋อ ตอนนี้ยุ่งมากเลยนะ อ๋อ ไปเล่นคนเดียวก่อนปะ ขี่วัวครับ แล้วก็ตกจากหลังวัว หลังจากนั้นเราก็ไม่ขี่วัวอีกเลยนะครับ ตีไก่ โดนไก่ลุม <laughs> ตุ้ม โยนหินลงมาในน้ำครับผม เล่นกับหมา หมาเลียปาก อันนี้ก็เป็นฉากที่เราขึ้นมาบนเขานะครับผม ก็มา มาทำเพลงแล้วกันเนาะ ทำเพลงอยู่คนเดียว ดูเหมือนเราจะเป็นเด็ก เด็กนิ่งๆ เด็กติ๋มๆ ไม่ยุ่งกับใครเลยนะ โลกส่วนตัวสูง นั่ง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 บ้าอะไรมึงนอน อ๋อ เธอคือเด็กผู้ชายที่อยู่ในฟาร์ม คนแก่ใช่ไหม เอ้า ทำไมมาอยู่คนเดียวล่ะ ฮะ เธอมาจากในเมืองเหรอ ก็มาจากในเมืองเหมือนกัน เล่าเรื่องในเมืองให้ฉันฟังบ้างสิ ถ้าเสียงมึงอย่างนี้นี่กูไม่คบเป็นเพื่อนนะ เดี๋ยวแม่งพาไปตุ๋ย นั่ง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 ก็กำลังนั่งนั่งอยู่นี่ไง และแล้วก็ได้เวลากลับไปหาป๊าป๊ามาม่าแล้วนะครับ อืม กลับกลับแล้วครับ นี่เธอจะไปจริงๆเหรอ ใช่ โอ้ ฉันคงคิดถึงเธอแน่ๆเลย เธอจะกลับมาที่นี่ใช่ไหม สัญญานะ เธออย่าลืมนะ กูยังไม่ได้ตอบเลย และในที่สุดเราก็ได้กลับมา ตามหาผู้หญิงคนนี้นะครับ เอาจริงๆนี่เจอไหมล่ะ ก็ไม่เจอ คือเราไม่รู้เลยว่าผู้หญิงคนนี้คือใครนะครับ คือเรากลับมาเนี่ยเราก็คง ผู้หญิงคนนั้นก็คงไม่ได้อยู่ในเมืองนี้แล้วนะครับผม แต่ไม่เป็นไรครับ เรายังมีสาวๆอีกหลายคนที่ยัง ยังโสด สวย น่ารัก น่าเจี๊ยะ ไม่ใช่ ยังพอเป็นแม่ศรีเรือน เป็นภริยาเราได้นะครับผม เอ่อ นายกบ่นอะไรผม <laughs> ผมไม่ ไม่ ไม่ ไม่ได้แปลให้นะ อืม โอเค ก็รู้แล้วว่าเราต้องทำ ทำฟาร์มให้ ให้ดีภายในสามปี ภายในสาม สามปีนะครับผม อะเจ้า เอ่อ แน่นอนครับ ผมจะยึดตามหลักการของผมครับ คือผมจะเล่นอย่างจริงจังนะ ผมจะไม่พาออกนอกลู่นอกทางมากเท่าไหร่ ก็คือทำตามเหตุการณ์แหละ ตาม quest อืม เล่นอย่างจริงจังไม่เอาหานะครับผม คือผมจะไม่ ไม่ยุ่งเกี่ยว ไม่จีบสาว ถ้าไม่ ไม่ ไม่ ไม่มีเหตุการณ์อะไรมาขัดจังหวะเวลาที่เรากำลังทำฟาร์ม แน่นอนครับ เอาอาวุธหนักไปก่อนเลย เพราะเราต้องเคลียร์พื้นที่ที่จะได้ปลูก ผลผลิตของเรานะครับ อ้าว Good morning อากง นั่นชื่อกู ไม่เอา ไม่ไปทัวร์ มันจะพาเราไปเยี่ยมในเมืองอะ ไม่เป็นไรครับผม ผมรู้หมดแล้วล่ะในเนี้ย ว่าเดินไปไหนไปไหนบ้าง เออ ไม่ต้องทำหน้างั้นหรอก จมูกโต See you later. อื้อหือ พอกล้ามโต ไง ฉันชื่อแซคนะ อ่า จะมาเก็บผลผลิตนะ ในถังนี้ อืม ตอนทุกๆห้าโมงเย็นของทุกวัน อ่า แต่ถ้ามัน มันจะไม่มาตอนวันหยุดเทศกาล อืม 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 พอเข้าใจ เข้าใจ เข้าใจ อืม พอแล้ว รู้ ไข่ก็ได้ อะไร นมก็ได้ เออ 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 กูรู้ กูเรียนมา นี่แน่ เป็นไงล่ะ แน่นอนครับ ได้เวลา ถางหญ้า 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 อ้าว ว่าไง เจ้าโทนี่ อ่ะ ไปเล่นไกลๆ กูจะเคลียร์พื้นที่ พวกวัชพืชพวกนี้นะครับ แนะนำให้เราใช้อาวุธพวกนี้ทำลายมันนะครับ เพราะว่า มันจะเป็นประสบการณ์ให้กับ อาวุธของเรานะครับผม เพื่อเอาไป up level เอ้ย ผิด up level นี่เองนะครับผม อาวุธมันจะได้ดีขึ้นฮะ อืม อืม อย่าใช้มือโยนทิ้งนะครับ มันจะเป็นอะไรที่น่าเสียดายมาก อืม อ้าว เออ ขวานมา อืม เออ ไม้พวกนี้มีประโยชน์นะครับผม เอาไปเติมบ้านได้ สร้างบ้านได้นะครับ น่า น่าจะพอแล้วแหละ เอาอีก เอา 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 เอาอีกก้อนหนึ่งอ่ะ อืม แถมให้ แถมให้ ก็และแล้วก็ได้เวลาไปเก็บของป่านะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ ฤดูนี้เป็นฤดูใบไม้ผลิของป่าก็น่าจะมีหน่อไม้นะฮะ แล้วก็สมุนไพร โอ้ไฮ มึงเจอหน้ากูแล้วมึงตกใจ หน้ากูมีอะไรติดอยู่เหรอ อ๋อ เธอคือเพิ่งมาใช่ไหม ฉันชื่อว่าแอน อ๋อ แอน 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 ยายทอมบอย กด อาร์ สอง เพื่อเอาของเก็บเข้ากระเป๋าโดยเร็วนะครับ นี่ก็คือ สาวผมสีชมพู What Who are you มึงเป็นใคร ทำไมเขาไม่พูดกับฉันเลย เอา มึงคิดในใจ คือมึงต้องรู้สิว่ากูไม่มีปาก เอาหญ้าไปกิน ชอบหญ้าด้วย ใครที่ชอบแม่สาวผมสีชมพูนะฮะ จีบง่ายๆเลย เอาหญ้าให้ทุกวันนะครับผม ให้กินหญ้าทุกวันนะฮะ คนอะไรชอบกินหญ้าวะ ตกลงมึงเป็นแม่พันธุ์ใช่ไหม ช่วงแรกๆอาจจะลำบากหน่อยก็คือกระเป๋าเราเนี่ยมันใส่ได้แค่สามช่อง สองช่องนะฮะ แล้วก็ถืออีกช่องหนึ่ง อืม เราควรจะรีบซื้อกระเป๋านะครับ เพื่อที่จะใส่ได้หลายๆช่อง ไม่ต้องเดินหลายรอบนะฮะ ให้เมื่อยเท้า สาวๆสองคนนี้จะอยู่ที่น้ำพุจนถึงประมาณสิบโมงแล้วเขาก็จะเข้าตัวเมือง ตัวละครแต่ละตัวเนี่ยจะมีกิจวัตรประจำวันของตัวเองใช่ไหม เขาก็ไปกันแล้ว เอ้ย ลงบันไดเว้ย ไม่ค่อยถนัดกดปุ่มในมือถือเท่าไหร่เลย เคยเล่นแต่ในเกม ดอกไม้นะครับผมก็สามารถเอาไปให้สาวๆได้ แต่อันนี้คือสมุนไพร ขายได้ราคาดีมากเลยนะครับ หลักการของผมคือจะทำงานก่อนให้มีเงิน เรื่องสาวไว้ทีหลัง อืม เป็นไงล่ะ ถ้ารวยแล้วนะ ผมจะจีบทุกคนเลย ให้หัวใจสีแดงทุกคนแล้วค่อยมาเลือกทีหลัง <laughs> แต่ผมก็มีสาวในใจอยู่ในสาวในหนึ่งคนเดียวในหัวใจอยู่แล้วแหละ แต่ขออุบไว้ก่อนนะ ไม่บอกว่าเป็นใคร และแล้วก็ได้เวลาไปซื้อเมล็ดมาปลูกนะครับ ในตัวเมือง ตึ๊ดตึงตึ๊ดตึงตึ๊ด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 สวัสดีครับ อ่ะ เจอเหตุการณ์ครับผม อ๋อ เอาจ่ายเงินทีหลังนะ ฮะ ทีหลังเหรอ ทำไมหมอมันไม่ได้พกตังมาหรือไง เจส ทำไมเธอถึงให้เขาจ่ายทีหลังล่ะ ด็อกเตอร์คนนั้นน่ะ ฮะ เออ <laughs> กลัวเมียนะครับผม แต่เมียก็สวยนะ เฮ้ย ฉันจะเอาอันนี้นะ อ๋อ เซ็นไว้ก่อนใช่ไหม ได้ next time อ้าว คุณมาจากฟาร์ม พี ซี พี ใช่ไหม ทำไมทำหน้าอย่างนั้นล่ะ มึงจ่ายตังค์เดี๋ยวนี้ อ่าฮะ โอเค ถอดรองเท้าตบหน้าแม่งเลย มาแล้วครับ เจ้าสาวในอนาคต เอ้ย ไม่ใช่ เดี๋ยวคนดูรู้หมดเลยว่าเราจีบใคร จ่ายตังค์ซะ จ่ายตังค์ โอเค โอเค กูบอกให้จ่ายมึงไม่จ่าย สาวบอกให้จ่ายมึงจ่ายเลย ขอบคุณนะสำหรับการช่วยเหลือ เธอคือจาก เธอคือคนจาก พี ซี พี Farm ใช่ไหม ฉันชื่อคาเรน Nice to meet you Nice to meet you too Hey you Nice to meet you too เข้าไปในห้องให้ท่าเราใช่ไหม เข้าตาม แล้วมึงล็อกทำไมอะ สวัสดีครับ โอ้ ท้องของฉัน อ่ะ มึงป่วยไม่สบายใช่ไหมเนี่ย อ่ะ ไม่เป็นไร ซื้อผลผลิตก่อน ซื้อเมล็ด ซื้อเมล็ด เมล็ดในช่วงฤดูใบไม้ผลินะฮะ ทางร้านเรามีเมล็ดหลายแบบมาขายทุกๆฤดู แน่นอนครับ เราซื้อหัวเชาไทย เอ้ย หัวไชเท้า เอ้ย ถูกแล้ว มีเงินอยู่ห้าร้อยบาท อ่า อ่า ซื้อได้สองอัน สองอันพอ อืม เราค่อยมาซื้อใหม่ตอนที่ผลผลิตเราขึ้น Thank you very much and happy new year แล้วก็ซื้อโปเตโต้ไปสักอันหนึ่ง ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท เหลือเงิน หนึ่งร้อยสิบ บาท Thank you very much and happy new year โปเตโต้ซื้อไปปลูกแล้วโตขึ้นมันก็จะกลายเป็นนักร้องนะครับ ไปไปไปกลับบ้านไปปลูก เราจะไม่เสียเวลาให้ใครทั้งนั้น โอ้กระตุกนิดนึง เที่ยง เกมนี้มันจะกระตุกตอนช่วงเที่ยงตรงกับหกโมงเย็นนะฮะ เป็นอะไรไม่รู้ เอาอาวุธเบาของมาของเราออกมาได้แล้ว เก็บ เก็บก่อนเก็บ เก็บ สลับกันแล้วก็เอาจอบมาขุด กระจอกกระจอกได้ทีละสามอันไม่ทันใจวัยรุ่นเลย อยากซื้อกระเป๋าใหม่เร็วๆจังเบยหนึ่งอ้าวเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผิดผิดผิดการขุดเนี่ยต้องขุดเป็นแปลงสามคูณสามนะฮะ นี่ ไม่รู้เรียกว่าแปลงหรือเรียกว่าไร่ ผมขอเรียกว่าแปลงแล้วกันถ้าไร่นี่มันน่าอาจจะยาวๆหน่อย อืมเร็วเร็วเวลายิ่งเดินเร็วๆอยู่ด้วยปุ่มนี้ก็ไม่ค่อยถนัดในการกด ไอ้ยะ ไอ้ยะ อ่ะไม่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 เอาทางนี้ดีกว่า หนักเข้าไว้อากงเอาเช็ดเช็ด มีเหนื่อยด้วย เอ้าขุดสิ เฮ้ยตัวตุน โอ้น่ารักดี อืมโอเค คือหัวใช้เท้า โปรยมันลงไป ยืนอยู่ตรงกลางแล้วก็โปรยมันลงไปอย่ายืนผิด เหลี่ยมนะฮะเดี๋ยวมันจะไม่เต็ม อ่า ต้อง ไม่ได้เอาค้อนมาเอาวางไว้ก่อน ต่อไปก็ไปเอา บัวรดน้ำนะฮะ โอเค เราต้องรดน้ำทุกวันนะครับผมเพื่อผลผลิตเราจะได้เติบโต กดสี่เหลี่ยม อ่ะทีละช่อง ทีละหยดทีละหยด ค่อนข้างจะเสียเวลาครับผมตรงที่อาวุธเราแต่ละอย่างเนี่ยยัง เหนื่อยใจ ยังไม่ค่อยดีนะฮะ แต่ว่าในบรรดาอาวุธทั้งหมดเนี่ย มีแต่บัวรดน้ำเนี่ยนะครับที่จะพัฒนาเร็วที่สุดเพราะเราใช้มัน ทุกวัน วันละหลายๆครั้ง ในการรดน้ำผลิต ผลผลิตของเรา แป๊บเดียวสี่โมงแล้ว โอเคงานทุกอย่างเสร็จแล้วเราจะไปทำ quest สัก quest หนึ่งใกล้ๆบ้านเราก่อนเริ่มเริ่มจากใกล้บ้านก่อนนะครับผมไม่อยากไปไกลขี้เกียจเดินนะฮะ quest ของสาวผมสีชมพู โอ้ฉันเกลียดเธอริก โอบรี อ่า คือพี่น้องทะเลาะกันนี่เองนะครับผม คนนี้ชื่อริกนะครับ โอ้ ฮัลโหล อากงเหรอ เออ พอดีเราทะเลาะกันนิดหน่อยนะ น้องสาวฉันป๊อปปูรี่เปิดประตูไว้แล้วหมามากัดไก่ตายไปตัวหนึ่ง ช่วยไปตามเขากลับมาให้หน่อยสิ ฉันว่าเขาน่าจะอยู่แถวๆภูเขาหลังน้ำตก โอเค ได้เลย เพื่อสาวผมสีชมพู ทำได้ทุกอย่างอยู่แล้ว หมากัดไก่ตายนะครับ เรื่องของเรื่อง <laughs> หารู้ไหม หมานั่นน่ะคือหมากูเองนี่แหละ <laughs> เพลงน่าเศร้ามากเลย เออ ฉันเสียใจมากเลย เห็นใจจังเลย ไก่ตัวนั้นมันชื่อว่าพรนะ แล้วมึงมาวากใส่หน้ากู โอ้โห บรรยากาศ มืดๆอย่างนี้ เรามาทำอะไรกันดีกว่าไหมอ่ะ เราจะสอนวิธีเลี้ยงไก่ อ๋อ เธอคืออากง พี ซี พี Farm ใช่ไหม อืม อยากเป็นอาม่ากูไหมล่ะ <laughs> โอ้ย ห้าโมงเย็นแล้ว กลับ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  ดูทีวียังเนี่ย เออ รู้สึกว่าดูแล้วนะ พรุ่งนี้อากาศแจ่มใส มามืดแล้วง่ะ เข้าบ้านนอนแล้วนะ ไม่ใช่บ้านนะ เขาเรียกว่ากระต๊อบ โอเค ข้างบนคือนอนธรรมดา ข้างล่างคือ save ผมจะ save นะฮะ โอเคครับ ผมขอตัด part แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกัน ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมสร้างสรรค์ผลงานต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ใจเจียน